ท่ากายบริหารกล้ามเนื้ออกส่วนบน ไหล่ส่วนหน้าและต้นแขนด้านหลัง การออกกำลังกายด้วยยางยืด แรงต้านจากยางยืดจะช่วยให้กล้ามเนื้อบริเวณดังกล่าว รวมทั้งกระดูกและข้อต่อแข็งแรง วิธีปฏิบัติ ยืนหรือนั่งหลังตรง เส้นยางพาดไว้ด้านหลังของลำตัว มือจับปลายยางแต่ละข้างไว้ระดับอก คว่ำฝ่ามือ งอศอก ต้นแขนกางออกด้านข้าง สูงระดับอก ออกแรงเหยียดแขนผลักยางยืดไปข้างหน้า เฉียงขึ้นด้านบน ทำมุม สี่สิบห้า องศา จนกระทั่งแขนเหยียดตรง งอศอก กลับสู่ท่าเริ่มต้น เทคนิค ออกแรงดึงหรือผลักยางสม่ำเสมอ ไม่กระตุกหรือกระชาก ปฏิบัติ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อเซต หากเริ่มฝึกอาจเมื่อยล้าให้ลดจำนวนครั้งได้ ถ้าแข็งแรงมากขึ้นให้เพิ่มเป็น ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ครั้งต่อเซต หรืออาจถักยางยืด เพิ่มจำนวนยางที่ใช้แต่ละข้อให้มากขึ้น ด้วยความปรารถนาดีจากน้องทิว น้องก้าน น้องบีท และกลุ่มงานสุขศึกษา โรงพยาบาลอุดรธานี ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีค่ะ ขอบคุณค่ะ